ธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ตั้งแต่นรก สวรรค์พรหมโลกนึงนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆได้สว่างกระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจ หายสงสัยทั้งบาปทั้งบุญทั้งนรก ทั้งสวรรค์พรหมโลกเมื่อจุดสุดท้ายก็ พังอวิชชาตัวพาให้เกิดให้ตายซึ่งแนบสนิทติดกันกับใจประหนึ่งว่าเป็นอันเดียวกัน ขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจแล้วจิตใจสว่างจ้าขึ้นมาในเวลานั้น ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มระหว่างกิเลสอวิชชาซึ่งกดขี่บังคับจิตใจ ได้ขาดสะบั้นออกจากใจจิตใจดีดขึ้นจากสมมุติทั้งหลายเข้าสู่วิมุตติธรรมประจักษ์ใจล้วนๆหายสงสัยในเรื่องพระนิพพาน หายสงสัยทุกอย่าง บาปก็หายสงสัยบุญหายสงสัย นรกมีกี่หลุมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วหายสงสัย 100% ที่ว่าสวรรค์6ชั้นนับแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปถึงชั้นปรินิมมิตวสาวดี6ชั้นหายสงสัยพรหมโลก16ชั้นหายสงสัย จนกระทั่งนิพพาน ก็ปรากฏกระจ่างแจ้งขึ้นภายในใจใจนี้เป็นนิพพานสดสดร้อนร้อนจึงหายสงสัยโดยประการทั้งปวง ในวันที่15พฤษภาคม 2494 อยู่หลังบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ จังหวัด สกลนคร ตั้งแต่บัดนั้นมาแล้วเกิดความ อัศจรรย์ในธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เพราะมาประจักษ์กับหัวใจของเราผู้บำเพ็ญเสียเองได้ปรากฏผลตามแนวทางที่ทรงแสดงไว้ โดยสมบูรณ์แล้ว จึงหายสงสัยในบาปในบุญนรกสวรรค์พรหมโลก นิพพานว่ามีหรือไม่มี ซึ่งเรียนมามากต่อมากเรียนมามากเท่าไรความสงสัยก็คืบคลานไปตาม เมื่อยังไม่ได้ออกปฏิบัติพิสูจน์หาความจริง เมื่อได้ออกปฏิบัติแล้วเรียกว่าการพิสูจน์หาความจริงด้วยภาคปฏิบัติผลก็ปรากฏขึ้นมาตั้งแต่สมาธิ จนกระทั่งถึงปัญญาถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นประจักษ์กับใจเสียทุกอย่างภายในหัวใจเราเอง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับใจซึ่งควรจะรู้ใจเห็นเช่นบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานจนกระทั่งถึงสัตว์ เปรตผีประเภทต่างๆที่เต็มทั่วแดนโลกธาตุนี่หายสงสัยไปหมด ไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าเพราะสันทิฏฐิโก ความรู้เองเห็นเองจากผู้ปฏิบัตินั้นได้ปรากฏขึ้นแล้วกับเราผู้ปฏิบัติเองแล้วก็รู้เองเห็นเอง จึงหายสงสัยในการ ที่จะบำเพ็ญธรรมเพื่ออะไรต่อไปอีกถึงขั้นเมืองพอแล้วคือนิพพานประจักษ์กับใจ ทั้งที่ยังครองขันอยู่ แล้วก็มาเกิดความท้อถอย ใน บรรดาเพื่อนฝูงบริษัทบริวารตลอดประชาชนทั้งหลาย ว่าให้เกิดความอ่อนใจ เพราะการปฏิบัติมาของเหล่านี้เรียกว่าเอาความตายไว้ข้างหลัง เอามรรคผลนิพพานไว้ข้างหน้าเอื้อมเข้าสู่มรรคผลนิพพานตลอดมา ด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความเอาเป็นเอาตายสละชีวิตจิตใจไม่เสียดายจนกระทั่งได้ปรากฏผลเป็นที่พอใจจิตใจนี้สว่างกระจ่างแจ้งครอบแดนโลกธาตุ หาที่สิ้นสุดยุติไม่ได้คือใจที่หลุดลอยออกไปแล้วจากความมืดความดำคือกิเลสทั้งหลาย เป็นจิตใจที่ใสที่สว่างกระจ่างแจ้งเรียกว่าธรรมธาตุ ใจได้เป็นธรรมธาตุทั้งดวงแล้วการที่จะมาแนะนำสั่งสอนคนอื่น <coughs> ให้อุตส่าห์ตะเกียกตะกายดังเราที่ดำเนินมานี้เห็นจะไม่ได้แล้วจะไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้ จึงเป็นเหตุให้ท้อใจ ธรรมที่รู้ที่เห็น ในหัวใจประจักษ์ตลอดเวลาตั้งแต่ขณะที่ได้ผ่านพ้นกิเลสตัณหานี้ไปแล้วถึงพระนิพพานทั้งเป็นเรียบร้อยแล้ว ทำให้อ่อนใจที่จะแนะนำสั่งสอนผู้หนึ่งผู้ใด เพราะธรรมชาตินี้ไม่เหมือนสิ่งใดในสามแดนโลกธาตุนี้ ผู้รู้ผู้เห็นอย่างเดียวกันเท่านั้นไม่มีความสงสัยกัน แต่ผู้ไม่รู้ไม่เห็นก็สงสัยวันยั่งค่ำมิหนำซ้ำยังเกิดความท้อถอยอ่อนใจ ไม่อยากบำเพ็ญเห็นว่าการสร้างความดีนี่ยาก สร้างความดีนี่ยาก แต่การสร้างความชั่วนั้นง่ายหรือยากไม่ได้คำนึงเพราะการสร้างความชั่ว มันง่ายอยู่แล้วง่ายอยู่แล้วสัตว์ทั้งหลายจึงชอบทำแต่ความชั่ว หาบาปหาบกรรมเต็มภพเต็มชาติของตนตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมีแต่บาปแต่กรรม แล้วจะไม่ให้ตกนรกได้อย่างไร นรกมีไว้สำหรับสัตว์ ผู้สร้างบาปสร้างกรรมหนักเบามากน้อยในหลุมต่างๆแห่งนรกนั้น เป็นหลุมนรกที่พอเหมาะพอดีกับกรรมของสัตว์ที่จะไปตกนรกหลุมต่างๆตามบาปกรรมของตนหนักเบาแค่ใด สัตว์โลกก็มีความสนุกเพลิดเพลินในการสร้างบาปสร้างกรรมซึ่งเท่ากันกับความเพลิดเพลินของสัตว์โลก เพื่อเข้าสู่แดนนรกอเวจีและรับความทุกข์ความทรมานตลอดเวลานั่นแหละ ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องฉุดลากเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจแล้วกิเลสจะดึงไปให้เป็นความพออกพอใจยาเคลือบน้ำตาลมันจะล่อไปเรื่อยล่อไปเรื่อยนี่จึงทำให้เกิดความ อ่อนใจ ที่จะสั่งสอนสัตว์โลกหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท้อจริงๆภายในใจเพราะเห็นธรรมที่เลิศเลอภายในใจนี้ประหนึ่งว่าสุดวิสัยของใครที่จะรู้ได้แล้วได้แล้ว นี่ละทำให้เกิดความท้อใจเมื่อได้เทียบเคียงดูเหตุดูผลของสัตว์โลก เช่นเดียวกับภูเขาลูกหนึ่ง แม้จะไร้สาระแก่นสารมืดตื้อไปด้วย หินด้วยผาต้นไม้ภูเขาก็ตาม แต่ไม่ใช่จะไร้สาระเสียทุกอย่างทุกประการ ยังมีธาตุแร่ธาตุต่างๆที่แฝงอยู่ในภูเขาลูกที่ว่าไร้สาระนั่นอยู่ เป็นประจำประจำ นี่เทียบกับสัตว์โลกที่มีอุปนิสัยอยู่ในโลกอันมืดหนาสาโหดซึ่งเทียบกับภูเขาทั้งลูกนี้ ผู้มีอุปนิสัยที่แทรกอยู่ในโลกมืดนี้ยังมีไม่ใช่มืดไปเสียทั้งโลก ผู้มีบุญมีกรรมมีกุศลศีลทานที่สร้างไว้แล้วซึ่งเทียบกับแร่ธาตุที่เป็นสาระ สำคัญสำคัญจนกระทั่งสาระอันสูงสุดควรแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานได้อยู่ยังมีอยู่ ในโลกมืดตื้อนี้จึงให้เกิดความพอใจ ถอยใจลงมาจากความ เนาะท้อใจมากลายเป็นความเมตตาสงสาร เพื่อนฝูง ประชาชนต่อๆไป จากนั้นก็ได้แนะนำสั่งสอนเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุบริษัท คือกรรมฐานได้แนะนำสั่งสอนก่อนอื่น แล้วก็สอนประชาชนเรื่อยมาเรื่อยมา เป็นเวลาได้50 ปีนี่แล้วนับตั้งแต่วันที่15 พฤษภานี่ก็วันที่26แล้วเรียกว่า50 ปีเต็มกว่าแล้วที่ได้มาเกี่ยวข้องกับประชาชนทั้งหลายด้วยความเมตตาล้วนๆสั่งสอนเรื่อยมา ตั้งแต่บัดนั้นมาภาระที่จะ ยุ่งเหยิงวุ่นวายภายในหัวใจไม่มีอีกแล้วเพราะกิเลสตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายได้ขาดสะบั้นลงไปจากใจ จึงได้ทำประโยชน์แก่โลกเต็มกำลังความสามารถด้วยความเมตตาเรื่อยมาเรื่อยมา